เจอคนเก่งให้เรียนรู้จากเขา เจอคนงี่เง่าให้เอามาสอนตัวเอง สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคู่ทุกคนครับ อ่าสำหรับหัวข้อคลิปนี้นะครับเนาะก็มีอยู่ว่า งัว กินมันสำปะหลังได้บ่ <laughs> นะครับเนาะ อืม อันนี้ก็ หัวมันสำปะหลังสดๆครับอ่าเพิ่งฝานแล้วว่างั้นเนาะครับเนาะ อืม นี่ครับพอดีไป ตัดงาลำไยออกจาก อ่า ป่ามันเนาะครับเนาะ อ่าสิปลูกมันครับปีนี้นะครับ พอดีแนมไปน้ำร่องมัน เห็นหัวมันก็เลยไปเคลียร์ๆมันโอ้ได้มาหลายเติบครับพี่น้องมันเล็ดลอดสายตาเนาะ อ่าสมัยสมัยนี้เพิ่นเพิ่นใส่รถ <laughs> ใส่รถปีนขึ้นมาเลยเนาะเนาะใส่รถไถ เออ พลิกมันขึ้นมาเลยนะครับอ่าบ่คือสมัยตะกี้ครับสมัย สมัยก่อนใส่คนขุดเอาเนาะครับเนาะ อืม มันก็อาจจะบ่เหลือหลายปานนี้ครับโอ้แต่ว่าทุกมื้อนี้ เหลือหลายครับเริ่มเน่าแล้วก็มี <laughs> เสียมาฝานให้งัวกินครับพี่น้องอืม อ่างัวกินมันสำปะหลังได้บ่อันนี้หัวสดๆนะครับเนาะผมตากแห้งไว้ครับอืม มันก็กินได้ครับ แต่ถ้ากินในปริมาณหน่อยเนาะบ่เป็นหยังดอก อ่า ใบมันก็คือกันครับใบ ใบมันสำปะหลังนี่เนาะ อืม ทั้งใบมันสดแล้วก็หัวมันสดนะครับมันจะมีสารไซยาไนด์อยู่นะครับเนาะ มันก็เป็นอันตรายกับงัวพอสมควร นะครับเนาะถ้ามันกินในปริมาณหลายนะครับเนาะ อืม หัวมันสดคือกันครับพี่น้องอืมมันก็มี สารไซยาไนด์คือกันกับใบมันนั่นแหละนะครับเนาะ ถ้าเราสิเอาให้งัวกินเราก็ควรสิตากให้แห้งก่อนเนาะครับเนาะ อืมบ่ควรสิให้มันกินสดๆเลยเนาะครับเนาะ แต่ถ้าให้มันกินสดๆในปริมาณน้อยส่ำนี้มันก็บ่เป็นหยังหรอกครับอืมแต่ถ้าให้มันกินหลายมันก็อาจสิเป็น อันตรายกับ ชีวิตงัวเราก็ได้นะครับ <laughs> งัวเราอาจสิตายได้นะครับเนาะอืมบ่ควรสิเอามาให้กินแบบสดๆนะครับเนาะ ควรสิตากแห้งก่อนนะครับลดสารไซยาไนด์ก่อนนะครับเนาะอ่า อันนี้ฝานใหม่ๆเลยครับพี่น้องนี่ อ่าจะให้นี่ละ ตัวมุกนี่ละกิน <laughs> กินดีครับกินดีพี่น้อง อืมมันบ่ฮู้ดอกว่า มันสิเป็นอันตรายต่อมันเนาะ <laughs> คือจั่งใบมันนี่คือกันนะครับเนาะอืมแต่น้อยๆผมก็เคยเห็นอยู่ อืมเพิ่นเอาควายไปเลี้ยง นำป่านำเขาเนาะบางเที่ยเพิ่นเฮ็ดไร่มันไว้นะครับ อืมเคยเห็นอยู่ครับ ย่างกลับมาฮอดบ้านแค่นั้นล่ะควายตัวนั้นนะครับ เรียบร้อยครับกลับบ้านเก่าครับ อืมกินใบมันหลายครับ <laughs> เต็มท้องเลย อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ